ผมว่า
มีแต่ห้องโต๊ะซันวาหั่นแหละ แต่มันสี่พัน
มันรวมกันนะ
บัตรก็ตึกมันไปหามันห้าพัน ก็เลือกห้าพันนะรวมค่าน้ำค่าไฟชื่อได้แต่อยู่ ห้องบักใหญ่ ยังดีค่ะห้าพันยังรวมค่าน้ำค่าไฟเปิดจากห้องบักใหญ่ ห้าพันยังไม่รวม ค่าน้ำค่าไฟค่าไฟห้าร้อยค่าน้ำห้าร้อยคือเดียวอยู่พัน ไม่ใช่อยู่
มันจันทร์ก็ยังไปหาใหม่
ไม่ไหวที่น้องเอ้ย มันหายากตามนี้ส่วนหลายมีแต่ห้องแอร์
ซอยกอไผ่ แถวลงเพื่อ
หิวข้าว ให้เขากินเยอะๆเลย สบายดี
อยู่หอค่ะ
Happy Valentine Day น้องลีสวัสดีค่ะพี่ภูขอบคุณค่ะ
อยู่หอข้างเซเว่นนี่เขาว่า ก็ผู้หญิง
เขาเอาแต่ผู้ชายแต่เขาไม่เอาผู้หญิง สวัสดีค่ะพี่ภู แล้วหันหาวนอนที่มันเป็นเพลอ
ลากช่องกำลังสิลง องค์แม่กำลังสิลงมา
นี่ยามนอนไม่นอน
ยินดีกับหนังเกินไป
นอน
เจ้าเจ้าเจ้า ชื่อเฮา ชื่ออะไรคือ
<laughs> กลางเว้นมันเป็นอะไรแรก กลางคืนมันเป็นอะไร
ก็ซื้อเฮาแหละ
กลางเว้นมาหาว
จ้าเขาไปอยาก
โอ้ยสูคือกันนั่นแหละ เบิ่งหมอบอยู่แถวอันข้างตู้เย็นนะ
อ้าวยามหมอบมันก็หมอบ
นั่น
อืม
เออกันแล้วเอ้ยปวดท้องปวดหัวอะไรนี่นี่ ก็ต้องสเต็ปแล้วมันมันลมเย็นเนาะ
เดี๋ยวนี้ สวัสดี สวัสดีลิงง่วงเหรอสวัสดีค่ะพี่
กินน้ำบ่
สวยเป็นพิเศษเลยวันนี้ขอบคุณค่ะพี่ภู
ว่าได้ ได้เลย
ไม่ได้กินกาแฟมีดีดหรือเปล่า
อ่านั่นนั่น
กินกาแฟเบิ้ง เพื่อดีดเลย อืมอ๋อ
เดือนหน้าสิอบรมไหมนะ
เย็ดเลย
อ่าเอาไปใต้เนาะ
มันอย่ามือการจักจั่นมึงกะ การแมงอีเห็นเด้
ร้อยคนร้อยเอ็ดร้อยเป็นร้อย
เมื่อย
โอ้ยสิได้ออกแต่ไลฟ์สดอีแล้วนี่นะ
สามบาท
เที่ยวปิดกับ
เลยเลย
แคปมาอยู่เนี่ยมันแซดมาอยู่เต็มอยู่นะ
อ่อน
นาอยู่บ้านจักปี
อ๋อห้าโตทอดทอดนะคะ
จักปีหนึ่ง ติดตามแล้วก็ยังลง
เอารถโต
ใส่ผ้าห่มใหญ่อะเงียงป้าป้า
เต็งอยากไปเกาหลีเด้
สมัคร เป็นนี้ใครหาสิบละหาสิบไปละ
เกาหลีเกาหลี
มันก็เนี่ยเอาอยู่คน หาแกะหาไก่มันมาเปลี่ยน
ไปวัดกะล้มติ โรคจิตมากคุณ มันพาวเดี๋ยวพาวไปกราบไหว้ แม่ดีใจเด่นลูกเด้ ช้างไปล้มตุ้มนึง พรุ่งนี้ได้หยุดไหมไม่ได้หยุดค่ะ มีใครให้ดอกไม้ยังครับเดี๋ยวส่งไปให้นะยังค่ะ ยังไม่มีเลย สวัสดีค่ะ
ตอนว่างๆก็สิประมาณนี้เนาะไปหันเช็คขาเจ้าของ
<laughs> เวียงงานมีวะ
งานนี่
แต่เราบ่เฮ็ดเนาะเราก็สิเซ็กเบิ่งแข้งเบิ่งขาเราเองแต่ละมื้อแต่ละวัน ทุ่มเทเวลา
อ่านเรื่องก็ได้
เอาว่าถึงวันปุ๊บก็ สู่เฮา
ฮ่องเต้
เออจะไปทำร้ายมันอย่างนี้เลย มันหนังการ์ตูน
แต่ยังติดในซีรีส์ในอันนั้นนะ
ก็โคมันชอบแต่รู้จักไหม
ใน อันนี้ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแนวนอนแต่ฉันเบิ่งแนวตั้งในเฟซฉันได้จ้ะ โอ้ละเบิ่งผู้เดียวแล้วกะ
ปะในโทรศัพท์มันแล้วอันนั้นเลย
นี้ไม่มีถนนที่เริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ทำใจให้กว้าง สบายดี
ยังไปแกไปกับมึง เขาก็ยังไปกินอยู่
ฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ นิ้วต้องตอนละแขนอยู่แปะไป อ่ะสิบสี่กุมภา
มันแคมได้ว่า
ทำงานที่ไหนคะร้านอาหาร แล้วเร็วนาถ้ามันแล้วนี่นะ เอ็ดก็ไม่หัน
ผมไปเชียร์
หวานงามงาม ยาหม่องยาดมเอาเอามาอมเอามาแบ่งกันทา ทาปุ๊บหายปั๊บ ทาขมับหายปวด อะไร อะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรีค่ะ แม่ปุ้ยอยากเห็นขอบคุณแบบใหม่พัชรีไหม เข้างานกี่โมง เข้างาน เอ้ย น้อง Lee สาวภูไทแสนสวยมาแล้วสวัสดีค่ะ เข้างานกี่โมงเลิกงานกี่โมงครับเข้างาน บ่ายสองเลิกเที่ยงคืน พี่สวยมากเลย ดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้าทุกคน หนูดูพี่อยู่ พี่สวยมาก น่ารักทำงานอะไรเก่งมากขอบคุณจ้าร้านอาหาร น้างงจำไม่ได้ น้างงจำไม่ได้ละสิ ใช่จำไม่ได้ โอ้พระสงฆ์โอ้พระมเหสีสวัสดีค่ะ คุณพี่นนท์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผลิตสวัสดีทุกคน
เลยเก่า
แสดงว่าเขาจ่อยแล้วไอ้นนท์จังมาโลดใช่ไหมหนูผอมเลยใช่ไหมผอมมากเขาผอมแล้วมันบอกไอ้นนท์แม่ปุ้ยทำอะไร
ต้มมาม่า
สบายดีจ้ะสบายดีครับไอ้ลี
มันก็กินเขาอย่าง
ไอ้นนท์เรามาหาเราหาขอความช่วยเหลือไก่เราถึกมากินไก่เราถึกจิมมี่กินจนหมดจำได้เสย <laughs> จื่อได้ใช่ไหมหนูหนูรู้ว่าหนูจ่อยแล้วพี่ถึงจะเข้ามาดูไลฟ์สดบางทีพี่อาจจะดูแค่พี่ไม่เม้นอะไรประมาณนี้อะนะแต่วันนี้แบบถึงเราจะจ่อยจริงๆแล้วล่ะพี่เขาถึงดูเห็นไหมเราทำได้แค่อยากผอมเฉยๆเรื่องง่ายๆแค่นี้เนาะ
มาเด้อเพื่อจะได้สิบสี่กุมภานี่
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจน้องมอบให้พี่ผักหวานอันนี้เอาไปแกงกินอายมาตามหาไก่น้อยซื่อๆวะมีอยู่นี่ไม่มีอยู่นี่ไม่มีไก่เด้อทำไมดูไม่สดชื่นเลยน้องสาวใครอ่ะหนูนอนน้อยค่ะเมื่อคืนหนูนอนเกือบจะหกโมงแล้วหนูตื่นแล้วหนูตื่นสิบโมงนอนไม่หลับเสาร์อาทิตย์หนูจะเข้างานเช้าเสาร์อาทิตย์หนูเข้างานสิบเอ็ดโมงหนูก็ต้องตื่นสิบโมงก็เลยดูไม่สดชื่นเวลานอนไม่เต็มอิ่มแต่เพราะนกกระจอกเทศแรงมากใครคือนกกระจอกเทศคะใครคือนกกระจอกเทศไม่ใช่หนูแน่นอนเอ๊ะตุปุอยู่อะอือแรงมากอันนี้แรงจริงนะคะคือจะมาว่าฉันอ้วนไม่ได้นะคะฉันแบบตุปุเพราะเรื่องเขาจ่อยจ้าจะเย็ดละไก่น้อยเจ้าค่ะมันเฮาท้องบักกินหมี่มันละอย่าล้อแหงเลยนอนไม่อิ่มนอนน้อยแต่ก็นอนนะนี่ หลายวันที่สิบสี่กุมภานางจำนางจือ ได้ถือดอกไม้มาหาเสียง เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาหน่อยอายบ่สน นั่นละยามนอนไม่นอนโอ้ยโมงนะเฮาก็ยังเห็นเจ้าอยู่ ให้อย่าเว้า เอเลสตามภาษาเด็กน้อยและนอนยะเนี่ยน้อยนึง คันผู้เฒ่าเสือเขานอนตั้งแต่พุ่นแหละ ทุ่มนึงพุ่นละคันเด็กน้อยเขาก็นอนพุ่นละห้าหกโมงเช้าพุ่นละอ้ายเอ้ย ใช่ไหม แม่ปุ้ยเหมือนแม่ปุ้ยกินมาม่าหมึกผัดไข่เค็มเลยอ่ะ
รถไฟไข่เค็ม
ใช่ไหม หอมมาก คุ้นท้องอีกแล้วนี่หิวอีกแล้ว เอิดเอาทนทนเอา สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ลีอิโล บ่มี ดอกแถวนี้ไทเทา ไม่มีมีแต่วัยรุ่น วันนี้แฟนให้ดอกไม้ยังน้อง Lee ยังไม่มีใครให้หนูเลยค่ะ ส่งสติกเกอร์ให้หนูหน่อยนะคะ คิมิโนโตะนิโมมิมิ ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีใครให้อะไรหนูเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกสิบสี่กุมภา มันไม่เหมาะกับเรา เรามันเหมาะกับการทำงานหาเงินค่ะ ใครคือนายน้อยเนี่ย สารภาพมาเดี๋ยวนี้ ไม่นั้นเราจะทุบ โอ้ไปนอน อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ไม่หนูอิ่มแล้ว คนที่เฮาหูดีฮ่าฮ่า เฮ้อ ก็คือผู้ดีแท้ คุณเป็นใคร บอกมาเดี๋ยวนี้ ทำไมคุณรู้ดีจัง หรือว่าคุณเป็นมนุษย์ต่างดาว มนุษย์แปลงร่าง ใครอ่ะ อ่ะพอ เอาไปไหม พกพระไหม น้องรู้จักแล้วกันถ้ามีรู้จักเจ้า ฉันไม่รู้จักคุณค่ะ หรือว่าคุณจะเป็นคนคนนั้น คนที่โรคจิตโรคจิต <laughs> ให้เบิ่งโทรศัพท์แป๊บนึงเลย คุณเป็นใคร จับฉันมาทำไม คุณต้องการอะไร ไอ้นนท์ไปแล้วบ่ไปหาไก่แล้ววะ ไอ้นนท์จะไปหาไก่จ้ะละวะ ใครอะแทนเหรอ พี่แทนเหรอ หรือใครอะ สวัสดีค่ะ เจ้าโหไปเลยไอ้แทน เห็นแล้วบ่ไก่เจ้าค่ะ คุณหัวเราะทำไมคะคุณพี่นนท์ น้องลี่คนน่ารัก ตำส้มตำเหมือนเดิมทำอะไรก็แซ่บทำอะไรก็แซ่บแซ่บว่าซั่นเจ้าเคยกินแล้วบ่ ไม่กินกันแม่จังเว้า ซอยมะม่วงกินต้มนะ ซอยแจ่วกินมะม่วงนะ กินมะม่วงไหม เดี๋ยวจะพาไปกินมะม่วง โอ้ ไปละทุกคนหาวนอน หน้าตาก็แห้งมีสดมีซืน นอนน้อย เซฟพกแตะเศร้าแตะแล้วแตะเธอเดียวนั่นแหละเศร้าเลย เดี๋ยวนี้ฉันเก่งแล้วฉันตำยังไงฮะ
น้องเธอสละสิทธิ์ปลาทูแล้วนะน้องเธอไม่กินปลา
ฮะ
น้องเธอสละสิทธิ์ปลาทูแล้วเพราะไม่กินปลา
ไม่น่าล่ะ ไม่น่าล่ะมันถึงตลาดน้อย น้องหนูสละปลาเหรอ เขาไม่กินใช่ไหม นั้นหนูกับฮันนี่แบ่งกัน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย พอกันใหม่มื้อหน้า ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปไม่มีเวลา
ทำเร็วๆมีเวลาจัง เออ ฮะ เออเอาไปเลยแล้วก็ถ่ายรูปลงโหช่อใหญ่มาก